สวัสดีครับเพื่อนๆหลายคนคงเจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับ เวลาที่เข้าพักที่โรงแรมแล้วนะครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ถึงว่าเราจะกดเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีช่องนะครับ ให้สำหรับ กดใส่รหัสนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะครับ ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรได้นะครับ
เพื่อนๆที่เคยเข้าพักตามโรงแรมนะครับ หรือว่าเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตในสถานที่บางที่นะครับ เราได้รหัส Wi-Fi มาแล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือเวลาเชื่อมต่อนะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยดันไม่มีปุ่มที่เป็น pop-up ขึ้นมานะครับ ผมก็ลองดูแล้วครับหลายวิธีนะครับ บางทีเราก็กด forget นะครับ หรือว่าให้มันลืมรหัสอันนั้นไปนะครับ เพื่อที่เราจะเชื่อมต่อใหม่ นะครับ คิดว่ามันจะมี pop-up ขึ้นมาให้เรากรอก username กับ password นะครับ แต่ว่าก็ลองหลายวิธีนะครับ มันไม่มีนะครับ ยังไงก็ไม่ขึ้นมานะครับ กดไปมาหลายรอบนะครับ ทีนี้นะครับก็เลยมาเจอวิธีการนะครับที่จะแก้ปัญหานะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้ iPhone นะครับ ให้ลองเข้ามาในช่องที่เป็น Safari นะครับ ในการค้นหานะครับ แล้วกรอก ตัวเลขลงไปนะครับ กรอกตัวเลขนี้ลงไปเลยนะครับ 10.0.0.1 นะครับ อันนี้เป็น Magic Number เลยนะครับ มันคือตัวเลขในการเช็คสถานะนะครับ พอกรอกเข้าไปตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เป็น Safari ของ iPhone นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เป็น Pop up ของทางสถานที่นั้นนะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ ใส่ username แล้วก็ password ลงไปนะครับ อันนี้ผมก็สามารถที่จะเข้ามาหน้านี้ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวเลขนะครับ 10.0.0.1 นะครับ คือตัวเลขนี้เป็นตัวเลขในการเช็คสถานะนะครับ ต่อมาเราก็สามารถกด ในส่วนของ username กับ password ที่เราได้จากสถานที่นั้นเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็ลองดูนะครับว่าจะ connect ได้หรือไม่นะครับอันนี้ผมใส่รหัสผิดนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีครับ นะครับ บางทีก็จะมีวิธีการแบบนี้นะครับ ตัวเลขด้านล่างนะครับ ยังขึ้นอยู่นะครับ 10.0.0.1 นะครับ ให้เราเช็คสถานะนะครับ อันนี้ก็ลองใส่ดูอีกทีนะครับ รหัส ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าทำได้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้ผมต่อได้สำเร็จแล้วนะครับ หรือว่าถ้ามีวิธีอื่นๆนะครับครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ กดเข้ามาครับ ครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ปกติเลยนะครับ